ดินมาสักพักหนึ่งก็ใกล้จะถึงทุ่งนาแล้วค่ะ ลูก happy มากเลยนะคะ
โอ้ย อะไรนะคะ
โกโก้
โกโก้ นี่ อันนี้คือแบบสุกแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูวิถีชีวิตของชาวไร่บ้านเรานะคะคุณสวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง jasmin นะคะ วันนี้หนูกับลูกจะพากันไปที่ทุ่งนาค่ะ แต่ว่าทุ่งนาเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลจากบ้านเราประมาณสองกิโลได้นะคะ เดินไปกลับก็สี่กิโลจุกๆ ช่วงที่ย้ายมาอยู่เชียงใหม่กับลูกก็จะใช้ชีวิตอยู่ที่ห้องกับลูกซะส่วนใหญ่ค่ะ ก็ไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนมากนะคะ
บรรยากาศแถวนี้ก็คือดีมากเลยนะคะ ร่มรื่นสุดๆ แต่ว่าทุ่งนาไม่รู้อยู่ตรงไหนค่ะ เดินมาสักพักและก็ยังไม่เห็น เด็กน้อยก็คือสู้มาก อากาศดีร่มรื่นเย็นสบายมากๆเลยค่ะ มีกอหน่อไม้ด้วยนี่
เดินมาสักพักหนึ่งก็ใกล้จะถึงทุ่งนาแล้วค่ะ ลูก happy มากเลยนะคะ ในการออกมาเดินเที่ยวกับแม่รอบนี้ เพราะว่าปกติเนี่ยก็จะไม่ได้พาน้องออกมาเดินไกลๆแบบนี้นะคะ แล้วอีกอย่างลูกของ jasmin เป็นคนที่ไม่ชอบเที่ยว แล้วก็ไม่ชอบไปไหนไกลๆนะคะ ยิ่งตอนที่เข้าโรงเรียนแล้ววันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่เราจะพาเขาไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ เขาก็จะบอกตลอดเลยนะคะ แม่ครับ ผมไม่อยากจะไปเที่ยวไหนเลย ข้างนอกมันร้อน อยากจะอยู่แต่ในห้อง ตั้งแต่เดินมาก็ยังไม่เห็นทุ่งนาเลยนะทุกคน ไม่รู้ว่าทุ่งนามันอยู่ตรงไหนค่ะ เดินไปเดินมามาเจอผักออร์แกนิกทุกคนเขาขายขีดละสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ
อ่าทุกคนใกล้จะถึงทุ่งนาแล้วนะคะ แต่ว่ามาเห็นสวนผักของคุณป้าค่ะ เป็นสวนผักแบบเล็กๆตรงนี้ แล้วก็มีผักแคลมีสลัด เห็นอันนั้นด้วย เห็นอะไรนะ ฝรั่ง <laughs> ไม่ใช่คนนะ ผลไม้ฝรั่ง ฝรั่ง อุ้ยอยากไปเก็บ เดี๋ยวไปถามคุณป้าก่อนนะคะว่า เอ่อ จะให้เราเนี่ยเข้าไปเก็บเองได้ไหม แล้วก็อยากจะไปถ่ายที่สวนคุณป้า เอ้ย เดินมาก็พอดีเลย เอามาดูก่อน มาดูกันก่อน มาอ้วน ระวังรถลูก มา ดีนะวันนี้ชวนลูกออกมาเดินเล่นค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีค่ะ ป้าคะ เอ่อ ฝรั่งนี่เก็บได้หรือยังคะ
เอมีหรือเปล่าไม่รู้อะต้องถามลุงอะหนู
อันนี้หนูมา มาถามดูก่อน เดี๋ยวไปธุระเสร็จแล้วก็จะกลับมาค่ะ
ไม่รู้มีไหมอะ
ไม่รู้มีไหม <laughs> คุณป้าบอกว่าไม่รู้มันมีไหมนะคะ ฝรั่ง แต่ตอนเนี้ย เอ่อ ป้า สวนคุณป้านี่เป็นแบบสวนออร์แกนิก
ออร์แกนิก
นะคะทุกคน
อินทรีย์มะเขือส้มอันเนี้ย
อันนี้เดี๋ยวจะเอา
เอาไหมเอาเอาสิบบาทเราไปเลยลูก
มะเขือเทศเก็บเองได้ไหมครับ
ค่ะ อืม
อ๋อขอบคุณค่ะคุณป้าจะให้ไปดูเพาะข้าวนะคะมาทุกคน วันนี้จะเป็นวันแบบธรรมดาธรรมดาไม่ได้อยากออกไปไหนนะเพราะว่าช่วงนี้ลูกน่ะ หยุด หยุดโรงเรียนค่ะไป เด็กเด็กน้อยจะพาไปดู อะไรนะคุณลุงเพาะข้าวนี่ อันนี้จะเป็นผักเคล ปลูกแบบออร์แกนิกเลยนะคะโอ้เยอะเลยอันนี้จะเป็นทุ่งนาของคุณป้าได้เลย นี่ มีหอยไหมเนาะมีกระปูไหมเนาะ <laughs> มีด้วยเหรอคะ
ในน้ำมีสิ
อ๋อไปเราไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะคะทุกคนอันนี้เดินมาแล้วก็มาเจอพอดีค่ะคุณป้าก็ใจดีหนูไปเดินดูคุณลุงเพาะข้าวได้เลย ไป อุ้ยมีตะคงตะไคร้ผักชงผักชีทุกคน อ่า
ด้วยใช่ไหม
อ๋อทุกคนอ่าหนูมาเจอแล้วนี่
โกโก้
โอ้ยอะไรนะคะ
โกโก้
โกโก้ อ่าเป็นลูกแบบนี้เลย
ผมอยากกินโกโก้โกโก้กินไม่ได้อะลูกถ้าถ้าสุกแล้วมันจะสีเหลืองแบบโน้นลูกเนี่ยอันนี้สุกสีเหลือง
โอ้โห อ๋ออันนี้สุกแล้วนี่อันนี้คือแบบ สุกแล้วนะคะโอ้ดกอยู่เหมือนกัน อุ้ยขอบคุณป้ามาก
มีความสุขมากๆค่ะ หลังจากที่กลับมาจากตุรกีใช้ชีวิตแบบง่ายๆสไตล์หนูเหมือนเดิมค่ะ เราเป็นคนที่ชอบธรรมชาติแบบนี้อยู่แล้ว พอได้มาเจอสวนคุณลุงก็ติดใจค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูวิถีชีวิตของชาวไร่บ้านเรานะคะ คุณลุงกับพี่ๆน้องๆกำลังเพาะต้นกล้าข้าวอยู่นะคะ มันอาจจะแปลกหูแปลกตาหนูไปสักเล็กน้อยนะคะเพราะว่าที่บ้านแม่ที่เราเนี่ยเขาก็จะเอาไปหว่านที่นาเนาะรอประมาณเดือนนึงถึงจะได้เป็นต้นกล้ามาแล้วก็เขาก็จะไปถอนถอนเสร็จแล้วก็จะเอาไปดำแต่ที่ลาวเขายังใช้คนดำนานะคะส่วนที่ไทยเนี่ยเขาก็จะใช้รถดำนาแทนค่ะก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆค่ะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
โอ้ ย โทษทีนะคะ
ถ้ามือสะอาดเอาเลยแบบมือไม่ไม่สะอาดเลยได้เลยครับจับได้เลย
อ่ะ โอเค
ได้เลยล้างมาแล้วหวาน
สะอาดมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับคุณลุงหรือยัง
มาก
อันนี้จะเป็นข้าวข้าวอะไรคะคุณลุง
อันนี้เป็นข้าวข้าวก่ำเจ้า
ข้าวก่ำเจ้าอ๋อที่เป็นสีดำๆเนาะ
เป็นเป็นข้าวข้าวพันธุ์ใหม่ทำเป็นข้าวผสมระหว่างข้าวก่ำเหนียว กับไอ้ดอยสะเก็ดผสมกับข้าวหอมมะลิ
อ๋อค่ะ
ข้าวหอมปทุม
อ๋ออันนี้กี่วันคะถึงจะ ปลูกได้
เอ่อแช่น้ำไม่แช่น้ำหนึ่งวัน แล้วก็เอาขึ้นมาหมักไว้อีกสามวัน
อืมค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ ทำการทิ้งไว้ประมาณรดน้ำทุกวันก็ประมาณสิบห้าวัน ประมาณสองอาทิตย์
ถึง
ก็จะขึ้นมาประมาณสักสี่สามสี่นิ้ว
อ๋อค่ะ
ก็เอาเข้าเข้าเครื่องปลูกได้เลยครับ
คือเครื่อง อืม พี่ๆเขาก็น่ารักมากเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยนะคะ ก็คือแบบทำงานไปเรื่อยๆเนาะ ชิวๆ
เหมือนเหมือนเป็น
อ้าวคนนั้นจะกินองุ่นหมดละ
เหมือนทำอาหารทานทานได้เลยได้เลยลูก
<laughs> ต้อง ต้องซื้อผักจากคุณป้าแล้วค่ะ
Enjoy มาก
จะขายเองใช่ไหมคะคุณลุงปกติ
จะขายเองปกติก็จะปลูกปลูกเสร็จเกี่ยวเขาเกี่ยวก็เขาเอาไปขายที่โรงสีเลย แต่ล็อตนี้เป็นข้าวที่พันธุ์ใหม่เพิ่งออกมา ก็กะว่าจะสีเองแล้วก็ขายออนไลน์ด้วยก็ขายหน้าสวนด้วยนะคาดว่าก็จะมีคนมาทานเพราะว่าไม่ไม่มีที่ไหนไม่ไม่ค่อยมีในท้องตลาด
อ๋อ อ๋อ อันนี้ก็มีเบอร์ไหมคะคุณลุงเผื่อว่าพี่ๆน้องๆ <laughs> อยากซื้อ
สวนลุงยุทธทำไฮโดรด้วยทำผักปลอดภัยผักออร์แกนิกด้วย
อ๋อ ค่ะ ด้วยความที่หนูเนี่ยชอบธรรมชาติอยู่แล้วเนาะ พอมาคลุกคลีกับธรรมชาติแบบนี้ก็คือแบบโอ้โห สุดๆ เนาะ นั่งแคมปิ้ง มุมกาแฟอะไรอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยคือดีมาก เพราะว่าดูพระอาทิตย์กำลังตก เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาเดินไปดูเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าหนูน่ะอยากจะไปที่ดอย แต่ว่าช่วงนี้ลูกปิดเทอม ไม่ใช่ปิดเทอมหยุด พอหยุดแล้วเนี่ย หนูก็อยากจะใช้เวลาอยู่กับเขาค่ะ ถ้าไปขึ้นดอยอ่ะ หนูไม่สามารถที่จะเอาน้องไปแบบตะลุยได้อะไรอย่างงี้นะคะ ไป
มาอยู่ที่ไทยหนูไม่รู้ว่าจะไปหาเห็ดที่ไหน แล้วก็จะไปหาหน่อไม้ที่ไหนนะคะ ไม่มีใครชวนพาไปหาเห็ดหรือว่าหน่อไม้เลยนะคะ เพราะว่าหนูก็ไม่ได้รู้จักคนพื้นที่ด้วยค่ะ นี่แหละค่ะ ที่หนูบอกทุกคนตลอดเลยนะคะ ว่าหนูเนี่ยไม่เคยหาผักหาหญ้าในไทยไปขายเหมือนที่ไปอยู่ตุรกีเลยนะคะ จริงๆหนูก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบหาของป่าอยู่แล้วค่ะ แต่บ้านเราจะไปสุ่มสี่สุ่มห้าเหมือนที่ตุรกีเนี่ยไม่ได้นะคะ ป่าบ้านเราก็รู้ๆกันอยู่ค่ะ สัตว์มีพิษก็เยอะ แล้วอีกอย่างอ่ะ ป่ามันก็เดินยากกว่าที่ตุรกีเยอะเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโดมผักนะคะของคุณป้า เขาก็จะปลูกออร์แกนิกแบบนี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสลัดหรือว่าผักเคล ส่วนไอ้ตัวน้อยๆนี่ก็เดินตามมาตลอดเลยนะคะ ลูกของหนูนี่เป็นคนที่ชอบพูดมาก พูดเก่งสุดๆเลยค่ะ
เราถ่ายคลิปที่สวนของคุณป้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเดินไปทุ่งนาค่ะ เราก็จะเดินไปนู่น น่าจะมีวัดอยู่ แต่ว่าเด็กน้อยเนี่ยเหนื่อยแล้วค่ะ <laughs> เด็กน้อยเหนื่อยแล้ว เพราะว่าหนูไม่อยากจะให้น้องเนี่ยอยู่ที่บ้านเยอะค่ะ น้องติดโทรศัพท์ โอ้โห เดี๋ยวจะหาอะไรมาตำส้มตำกินนะคะ
ว้าว พอมาถึงทุ่งนาเท่านั้นแหละ สวยมากค่ะ พระอาทิตย์กำลังตกดินค่ะ สองแม่ลูกก็จะเดินต้อแตะต้อแตะชมบรรยากาศช่วงพระอาทิตย์ตก คือมันสดชื่นมาก และช่วงนี้เขากำลังทำนาค่ะ ต้นข้าวก็ยังเล็กๆอยู่นะคะ ยังไม่โตเลย รออีกประมาณเดือนสองเดือนหนูคิดว่าต้นข้าวก็น่าจะโตสูงมากกว่านี้ค่ะ แล้วก็น่าจะสวยมากกว่านี้เช่นกันค่ะ หนูก็จะพยายามมาถ่ายคลิปตรงนี้บ่อยๆค่ะ เดี๋ยวจะหาส้มตรงส้มตำมากินด้วยนะ มาอยู่ที่ไทยแล้วมันต้องจัดส้มตำแซ่บๆ นั่งกินแถวทุ่งนาบอกได้เลยว่าบรรยากาศนี้คือมันดีมันเลิศนะคะ
เดี๋ยวจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ หลังจากที่ถ่ายคลิปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะไปเอาผักกับคุณป้าด้วยค่ะ
เดี๋ยวฝรั่งค่อยรอลุงเสร็จงานก่อนเนาะเมื่อกี้ลุงบอกไหม
อ๋อได้ค่ะ
กินบรอกโคลี
ไม่ค่ะหนูไม่ได้ถามหนูมัวแต่เอ่อคุยเรื่องข้าวค่ะ
เรื่องข้าว
บรอกโคลีแล้วก็ของแม่อีก
โอเคไป ตอนนี้หนูกับลูกก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ หลังจากที่ไปถ่ายคลิปตรงแถวแถวทุ่งนาเนาะแล้วก็ซื้อผักมาอันนี้ทั้งหมดสี่สิบ ไหนลูกสี่สิบบาท ผักบ้านเราคือถูกมากนะคะอ่ะโอเคไป ทุกคนหนูก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ก่อนจะจบคลิปทุกคนก็อย่าลืม
กดไลค์
ฝากกดไลค์ กด
กดแชร์ กดกระดิ่ง
กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้หนูกับลูกในการทำคลิปนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีคลิปที่ไทยแล้วก็ที่ตุรกีปะปนกันไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้หนูจะเร่งตัดคลิปที่ตุรกีให้ทุกคนได้ดูเนาะ เพราะว่าเอาลูกเขืองไปขายใช่ไหมคะอ่ะลูกสวัสดีครับก่อน สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ บ๊ายบาย